คุณลุงคะ คุณลุงจัดการเรื่องโครงการปรับภูมิทัศน์หรือยังคะ
เธอจะบ้าหรือไงภวานีเธอจะหาเรื่องลุงของเธอไปถึงไหนนะคะ
ดิฉันไม่ได้พูดกับคุณค่ะ คุณอย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งอะไร เธอกำลังจะพูดอะไร พูดมาสิ
คุณลักษณาค่ะ คุณอย่าทำแบบนี้เลยดีกว่าค่ะ ดิฉันคิดว่า คุณควรเอาเวลาไปคิดว่าคุณจะคืนของที่คุณรับมาเมื่อไหร่ดีกว่านะคะ
นี่เธอพูดอะไรอ่ะใครเอาของของใคร ฮะ
พอได้แล้วลักษณะ
คุณพี่คะแต่ว่าเขาไม่ต้อง
ฉันบอกให้พอไง ภาวนี ลุงจัดการให้แล้วนะ เรื่องปรับภูมิทัศน์
ขอบคุณค่ะคุณลุง
ไม่ต้องขอบคุณลุงหรอก ลุงไม่ได้ทำเพื่อใครทั้งนั้น แต่ลุงอยากให้รู้เอาไว้นะ ว่าลุงน่ะถูกกดดัน จากคนที่ลุงไม่เคยคิดว่าจะต้องมาขัดแย้งกันขนาดนี้
คุณลุงหมายถึงหนูเหรอคะ
ใช่
คุณลุงคะ
ไม่ต้องพูดอะไรหรอก โครงการศูนย์การค้าไปต่อไม่ได้ น่าจะต้องล้มเลิก มีคนเสียหายหลายคน แต่หนูไม่ต้องสนใจหรอก ต่อจากนี้ ลุงคิดว่าหนูน่าจะมีความสุขได้แล้วนะ
ถ้ามันต้องล้มทุกครั้งฉันก็จะยืน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ